สวัสดีครับทุกคนโนจากช่องดู Channel นะครับวันนี้นะครับไลน์เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอีเวนต์การ์ดตัวละครใหม่ที่ชื่อว่า Evo Kane แล้วก็มาพร้อมกับจี้ใหม่ 2 จี้นะป่ะเดี๋ยวมาดูความสามารถของการ์ดใหม่แล้วก็จี้ใหม่กันนะครับผม นี่นะ Evo Kane นะครับผมเฮ้ยหน้าตามันเท่นี้เนี่ย เรามาดูความสามารถของ Evo Kane กันนะความสามารถที่หนึ่งนะครับทุกโอกาสเทิร์นของฉันเองก็จะมีโอกาส 45 เปอร์ชาร์จโล่ทองชาร์จสูงสุดได้2ขั้นถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ 15 เปอร์นะใน turn ของฉันนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส 75 เปอร์สาปฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเป็นหุ่นกระบอกนะ มีโอกาสนะครับ 90 เปอร์ป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับ ใช้ได้ 2 ครั้งนะครับผมความสามารถที่1เนี่ยมีนะครับชาร์จโล่ทองมีสาบเป็นหุ่นกระบอก แล้วก็มีการบังคับย้ายหรือการดักจับใช้ได้ 2 ครั้งนะ มาต่อที่ความสามารถที่2นะครับเมื่อเริ่ม turn เนี่ยก็จะมีโอกาส 55 เปอร์เหาะไปสร้าง landmark ตรงพื้นที่ว่างพื้นที่ของฉัน หรือจะเหาะไปซื้อเกาะก็ได้นะครับมีนะครับป้องกันขโมย marble 50 เปอร์ให้ด้วยนะครับยังไม่หมดนะ ใน turn ของฉันนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส 90 เปอร์ใช้เอฟเฟกต์ tackle สุดแกร่งนะครับเอฟเฟกต์ tackle สุดแกร่งเนี่ยก็จะบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามไปในระยะ 12 ช่องนะครับ แล้วนะครับมีโอกาสที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยติดเอฟเฟกต์ความกลัวนะ ถ้าเกิดนะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถูกเอฟเฟกต์ความกลัว จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยชาร์จโล่ไม่ได้สาม turn นะครับ อุ้ย มันกรอัปเกรดปะเนี่ย <laughs> น่าจะใช่เนาะน่าจะเป็นกรอัปเกรดนะครับผม เรามาดู2จี้ใหม่กันบ้างนะครับจี้แรกนะครับมีชื่อว่าอุปกรณ์เขียนแบบปลาหมึกอวกาศนะจี้ที่2นะครับมีชื่อว่าการ์ดเชิญปาร์ตี้บ้านต้องสาปนะเรามาดูความสามารถของอุปกรณ์เขียนแบบปลาหมึกอวกาศกันนะครับผมเมื่อก่อสร้าง3หลังเนี่ยก็จะมีโอกาส 50 เปอร์ย้ายเป็นจุดยืนนะครับถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ 15 เปอร์เมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส 50 เปอร์เพิ่มค่าไปทางคูณ2แล้วก็เลือกย้ายกลับพื้นที่ของฉันนะเมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส 75 เปอร์ล็อกมือคูณแล้วก็สุ่มค่าไปทางคูณ2คูณ4คูณ8ที่นี้นะครับมันคล้ายกับอุปกรณ์เขียนแบบเรือลาดตระเวนวาร์ปนะเพียงแต่ว่ามันเพิ่มล็อกเมืองคูณเข้ามานั่นเองนะครับผม มาต่อที่ที่2นะการ์ดเชิญปาร์ตี้บ้านต้องสาปนะ เมื่อตก landmark ของฉันก็จะมีโอกาส 75 เปอร์หลังจากจ่ายเงินค่าเชิญ70 เปอร์ของค่าพันทางพื้นฐานก็จะเชิญฝ่ายตรงข้ามมาที่ฉัน1คนนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส 75 เปอร์ใช้เอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องคำสาป เอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องคำสาปเนี่ยถ้าฝ่ายตรงข้ามถูกเข้าไปนะแล้วทอยไปตกตรงพื้นที่ว่างครับก็จะสร้าง landmark ให้เราทันทีทอยไปตกเมืองเขาก็จะยึดเมืองเขามาเป็นของเรา หรือถ้าทอยไปตก landmark ฝ่ายตรงข้ามก็จะทาสี landmark ฝ่ายตรงข้ามเป็นของเรา2 turn นะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส8เปอร์เพิ่มค่าพันทางคูณ4ที่นี้มันคล้ายๆกับไมกุหลาบต้องสาปนะครับไมกุหลาบเนี่ยมีเชิญมีเนี่ยเอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องสาปนะแล้วก็มีกันบิ๊ก 90 เปอร์แต่ว่าที่นี้นะครับมีเชิญมีเมล็ดพันธุ์ต้องสาปแล้วก็เพิ่มค่าผ่านทางคูณ4มันเป็นจี้ยำนั่นเองนะครับผม วิธีการหาอีโวเคนนะครับก็สะสมวัตถุดิบนะครับตามขั้นบันไดนะ สะสมจนถึงKO S นะครับจากนั้นนะครับก็สะสมให้ครบ 6 ชิ้นเพื่อจะแลก Evo Ken นะครับหรือ สะสม 5 ชิ้นนะครับก็สามารถแลก costume ไลเคนเวอร์ชั่นฟองสบู่นะครับความสามารถเนี้ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสแบสเปอร์กักขังฟองสบู่นะครับหรือจะแลก costume ดาร์คเคนนะครับ costume ดาร์คเคนเนี่ยเป็นควบคุมเต๋า costume เนี่ยข้อดีคือถ้าเรามี costume นี้เราไม่ต้องใส่หมวกก็ได้นะครับมันก็จะทอยแม่นเหมือนเราใส่หมวกเลยนะครับผม ถ้าใครอยากจะได้การ์ดอื่นก็มีนะมี Evo Elin แล้วก็ Evo Melial นะครับผม วิธีการทำหาจี้นะ ตรงไหนเนี่ย ปั๊บนี่นะวิธีการทำหาจี้นะครับจี้นี่สุ่มได้เลยนะครับตามหา เครนก่อสร้างต้องสาบ A บวก2ชิ้นการ์ดเชิญต้องสาบ A 2ชิ้นแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบต้องสาบ A 2ชิ้นนะครับเพื่อนำมาแลกบ้านต้องสาบ S นะจากนั้นเราก็ แลกจี้ที่เราอยากจะได้นะครับหรือจะมี จี้อื่นให้แลกด้วยนะมีไพ่ทาโร่ super dimension เห็ดลูกโป่งเครื่องมือไม่ใช่เครื่องดื่ม วิเศษสีลุงนะกอลอยฟ้า super dimension รองเท้าติดปีกโครองเท้าโลโค ราชาที่ถูกเนเทศสวิตใบไม้ผลิโดนก๊อปปี้ super dimension เพชร หมวกระเบิดไทเทเนียมรองเท้ากักขัง dimension บัตรสวิตฟองสบู่นะครับอยากได้อะไรก็จัดกันเลยนะครับไปเราไปสุ่มหากันนะผมมีเพชรอยู่ 15,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมเนี่ยจะปิด Evo Ken ได้หรือเปล่านะครับจัดเลยนะ วับ ถุงมือวิญญาณสีแดงแล้วก็ วิญญาณ สัตว์ประหลาดปะสัตว์ประหลาดหรือตัวประหลาด ถุงมือสีน้ำเงิน5 แต้ม10 แต้ม อุ้ยถุงมือแดงถุงมือน้ำเงินนะ5 แต้มถุงมือสีแดง ถุงมือสีแดง แดงแดงน้ำเงิน5 แต้ม น้ำเงินนะครับแล้วก็ตัววิญญาณสัตว์ประหลาดสีแดงสีน้ำเงิน5 แต้มสีน้ำเงิน สีแดง ฟ้าเฮ้ยสีน้ำเงิน <laughs> อะไรผมวะสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีแดงสีน้ำเงินเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปดูกันนะมีของแถมเปล่าอ๋อ มีของแถมหรือไม่ ของแถมมีไหมโอ้มีของแถมด้วย ปาก ยานครับยาน ยาน มือสีแดง สีแดง ยาน ยาน สีเงิน ยาน5 แต้ม ยาน ยาน ถุงมือน้ำเงิน มือน้ำเงิน ยาน วิญญาณไหนลองแรกอันนี้ 3,000 ใช่ไหม 3,000 5 แต้มแรก10 แต้มนะครับใช้2ใบแรกนะครับอัพไปก่อนปั๊บ10 แต้ม 5 แต้มได้10 แต้มอยู่นะฟับ นะ ถ้า10 แต้ม3ถ้า10 แต้ม5ใบ จะแลก S ได้ ถ้า S 2ใบจะแลก100ได้ใช่ไหมถ้า100นี่ จะแลก KOS ได้โอเคโอเค มือสีฟ้าใช่ไหมโอ้สีฟ้า ฟ้าเยอะนี่ ปั๊บ5 แต้ม5 แต้มเอากดสีแดงเฉย ปั๊บ5 แต้ม Game over กดไอ้สีแดงก่อนก็ได้วะ สีแดงเนี่ยมันเริ่มต้นที่อะไหร สีแดงเริ่มต้นที่5 แต้มนะแต่ถ้า ไอ้ สีน้ำเงินเนี่ยเริ่มต้นที่ game over 5 แต้ม5 แต้มนี่ออกดี5 แต้ม5 แต้มเฮ้ย S ไปเลยได้ไหม5 แต้มนะ5 แต้ม5 แต้ม5 แต้มโอ้5 แต้มออกพูดดี Game over Game over S เลยได้ไหม5 แต้มนะ Game over 5 แต้ม Game over เดี๋ยวนะ Game over 5ใบแลก A บวกได้1ใบจากนั้นแล้วก็แลก แต้มนะ ครับ 10 แต้ม5ใบแรก S ได้ ปั๊บ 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 แรกปั๊บ 100 แต้มแล้ว ปั๊บ ได้ KOS 1 อันนะอุ้ย 3,000 3,000 ได้ S 1 อันนะ ใช่หรือไม่ใช่นะครับ 3,000 ได้ S 1 อันนะ ถ้า 5,000 เอ้ยไม่ใช่ถ้า 5 อันคูณ 3,000 15,000 15,000 จะได้ costume เหรอ เฮ้ย 15,000 เราจะได้ costume ใช่ไหม อันนี้คือ ของผมเนี่ย มือไม่ค่อยดีเนี่ยหรือว่าดวงไม่ค่อยดีอ่ะ มันไม่ค่อยได้นี่เลยไม่ค่อยได้ S หรือไม่ก็ 10 แต้มเลยนะ ถ้าใครดวงดีอาจจะ ได้มากกว่านี้ก็ได้สีแดงนะสีแดง 5 แต้ม สีเงิน สีเงินนะ สีแดง 10 แต้มโอ้ยสีแดงด้วยนะ จ้าจ้า5 แต้ม แดง 5 แต้ม น้ำเงิน เงิน 5 แต้ม น้ำเงิน เงิน วิญญาณ 5 แต้ม มาเยอะๆมือหรือไม่ก็ S ไปเลย S ไม่ออกเลย ออกแต่เนี่ย มือนะ เอ้ยพอใช้ได้พอใช้ได้ เดี๋ยว เอาสักหน่อยดีกว่า S เลยไหม S แม่นิดนึง ใช้ได้ใช้ได้นี่ก็ถือว่าใช้ได้ ตอนนี้ โดนไปแล้ว 9,000 นะครับ ไปเปิดของเนี่ยก่อนของแถมก่อน การ์ดตัวละครเนาะฟับ ข้ามเลยได้ไหม เร็วเร็วเร็วรับเร็วเร็ว เรามารับกันนะครับผม ได้นะครับ5 แต้มมา8ใบนะรับ ไป ไป ได้ S หนึ่งใบ รับปั๊บ เปิดเลยนะ5แต้ม5แต้ม ปั๊บ Game over Game over อันนี้สีฟ้านะ5แต้มนะครับเฮ้ยไม่ใช่สีฟ้าดิสีน้ำเงิน10แต้มเอ้ยเฮ้ยชัวร์5แต้ม ครับ10แต้มก่อนปั๊บ สีน้ำเงินอยู่นะ5แต้ม Game over 5แต้มเฮ้ยยังไม่ได้ S เลยเนาะ ครับฟับ ได้ S นะครับ100แต้ม รับนะครับฟับ KO ใบที่2นะฟับ ฟับ Game over Game over 5แต้ม10แต้ม ปั๊บ5แต้ม นี่สีแดงนะ5แต้มครับครับ5แต้ม5แต้ม แต้มไป เฮ้ย S เลย5แต้ม แจ๋วแจ๋วประหยัดได้เยอะเลยนะเนี่ย5แต้ม10แต้ม5แต้มครับ ปั๊บ ได้ S ปั๊บ100เปอร์ ไปที่3 3ใบแล้วคุณ แต้มแจ๋ว S เลยได้ไหม10แต้ม เฮ้ยสีแดงเนี่ย แดงมันดีอยู่นะ5แต้ม5แต้ม10แต้ม10แต้มแรก50 S ไป5แต้ม ปั๊บ5แต้ม นะ5แต้มนะแรก ปั๊บ ขาดเยอะไหมเนี่ย ขาด50แต้ม1ใบ <laughs> ขาดเยอะ ไปต่อ 9,000 ได้KO มา3อันปะ3อันประมาณ3อันครึ่งนะ3อันครึ่ง โอ้สี แดงสีฟ้านะ ยาน แดง เงิน สีแดงสีเงิน5 แต้ม แดงสีเงิน แดง5 แต้มอุ้ยแจ๋ว แพ็คนี้ใช้ได้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย เฮ้ยแจ๋วสีแดงเยอะลูกสีแดงเยอะ สีแดงสีน้ำเงิน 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 เอฟเลยนะไหม เอฟแม่ สีแดงสีน้ำเงิน สีแดงสีน้ำเงิน ยานยาน เปิดที่หมดเลยนะ จะทำไอ้นี่ด้วย <laughs> คอนตูมด้วย แต่เพชรน่าจะไม่พอหรอกเดี๋ยวผมไปสุ่มนอกรอบอ่ะสีแดง เออเฮ้ยมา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  แจ๋ว อาแต้ม อะไรต่อนั่นแหละ หมดแล้ว เดี๋ยวไปรับก่อน ก่อนนั้นเนี่ยผมรับผิด ครับ โอเคนะครับ ปั๊บ โอ้โห เฮ้ยได้10 แต้มโอเค โอเคโอเคโอเคอยู่ของแถม ลงไป รับกัน แลก10 แต้มก่อนปั๊บ แลก10 แต้มไปปั๊บ แลก F ไป100 ใบที่4ครับ100 ใบที่4 4 อันแล้วใช่ไหม4 อันแล้วนะ4 อันแล้ว มา รับสีน้ำเงินก่อนนะแต้ม แต้ม game over 5 แต้ม แต้มไปปั๊บ game over game over game over 5 แต้ม 5 แต้ม แต้มก่อน เฮ้ย 15,000เนี่ยผมว่าได้การ์ดอยู่นะ ว่าได้การ์ดไออีโวเคนนะ แต่อาจจะไม่ได้ costume นะครับถ้าดูดีอาจจะได้ costume เลย เปิดได้ SD อะ game over มือสีน้ำเงินเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เปิดได้แต่ game over ไอ้ game over แต้มฟ้าบ แต้ม S นะฟ้าบ game over โอ้ แดงมั่ง5 แต้ม5 แต้มแต้มแต้มไป ฟ้าบ เฮ้ย <laughs> จะปิดได้ไหมเนี่ย10 แต้มนะ5 แต้ม5 แต้ม ปั๊บแรกแต้มนะ5 แต้ม10 แต้ม5 แต้ม รับ เฮ้ย <laughs> อ๋อได้ ปั๊บ ไปที่5ใช่ไหมเนี่ย โอ้ได้ costume อ่ะ การ์ดไม่ปิด <laughs> โอ้ 15,000ไม่ได้การ์ดนะ ดีแน่เลยผมเนี่ยแต้ม เฮ้ยแต่มีโอกาสที่จะได้การ์ดอยู่ ค่อยไปหานอกรอบกันนะ ค่อยไปหาเพชรแล้วก็ทำ ใครอยากจะได้การ์ดนี้ 15,000 16,000น่าจะปิดได้อยู่ครับ เกือบปิดเลย 15,000ปั๊บ แต้มนะ ขาด10 แต้มเท่าไหร่วะเนี่ย ใบ ขาด10 แต้ม5 5 2 7 7 ใบนะครับ ขาด10 แต้ม7 ใบผมก็จะได้เนี่ย2 ใบพอได้ที่2 ใบปั๊บผมก็จะแลก KOS ได้นะ อาจจะปิดได้อยู่นะครับแต่ว่าผมขอไปหาพี่ก่อนนะอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ทำก็ขอให้โชคดีหมดกันแล้วนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย